คุณท่านคะคุณท่านคุณท่านเจ้าค่ะคุณท่าน คุณท่าน
อะไรกันอะไรกัน
อะไรกันน่ะโอ๊ย
โวยวายลั่นบ้านไปหมด
นี่ญาติแกเสียหรือไง
คืออย่างนี้ค่ะ ตันนะคะตันมัน
นางตันทำไม
ตันมันพบพินัยกรรมแล้วค่ะท่าน
จริงหรือเปล่า ใช่ค่ะ โอ้ยนางตัน นางตันเป็นยอดจริงๆเลยโอ้ยลูกดูสิเลี้ยงมันไม่เปลืองข้าวสุก ไปสิ ตัน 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 นี่ไหนแล้วพี่ไหนกรรมฮะ
โอ้ยพบแล้วค่ะคุณท่านขา แต่ตันขาดทุนมาตั้ง180นะ คุณท่านเค็มเค็มงกด้วยเค็มด้วยงก
นางตันนางบ้า
ที่แท้ก็ละเมอนี่เองค่ะคุณแม่
นี่ แกนะ
อะไรเนี่ยโอ้ยเหมือนฝันเลยเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยฮะ
ฉันอยากจะดึงหูแกให้ติดมือมันนักเชียร์ แหมทำฉันตกใจหมด ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
มาค้นต่อค้นจนกว่าจะเจอเข้าใจไหม แกอีกคนนึง ที่พวกกระต่ายตื่นตูม ไม่ทันดูตาม้าตาเรือก็แหกปากลั่นบ้านแล้ว เดี๋ยว เดินจนได้ ไปดีกว่าลูกอารมณ์เสียทำให้หลงดีใจแทบตาย
แก ละเมอบ้าบอเลยพอยฉัน โดนเอ็ดไปด้วย
เอะอะเอะอะ คุณก็ต้องกลับบ้าน ไม่แน่จริงนี่คุณ วันๆต้องหาที่พักพิงหาที่คุ้มกัน ทำไมทำตัวเหมือนเต่าไงฮะ
คุณจะพูดยังไงก็ช่าง ยังไงฉันก็จะไป
ถ้าเป็นเพราะเรื่องเมื่อคืนน่ะ ผมขอโทษนะ
แต่ฉันก็ไม่ไว้ใจคุณ
คุณจะไม่ไว้ใจผมเรื่องอะไร โอเค ต่อไปนี้ผมสัญญาคุณว่าผมจะไม่แตะต้องตัวคุณอีกเลย ถ้าไม่จำเป็น
ฉันต้องไปหาพินัยกรรม
ผมขอร้อง อย่าไปเลยนะ เออ จริงสิ สมบัติมันมีค่าอยู่แล้ว มันไม่เหมือนผมหรอก คุณไปเถอะ
ทำอะไรวะกิ่งแก้ว
เขาต้มเครื่องจ้ะ เตรียมไว้ให้คุณอินน่ะวันนี้คุณอินบอกว่าจะมาแต่เช้าเลยนะ จะต้องหาพินัยกรรมให้เจอให้ได้
ไอ้ข้าน่ะสงสารคุณอินจริงๆ
นี่ ถ้าป้าสงสารคุณอินนะป้าก็ต้องนึกให้ออกสินึกให้ออกสิว่าพินัยกรรมมันอยู่ที่ไหนคุณท่านน่ะเคยพูดอะไรเป็นในๆถึงที่ซ่อนพินัยกรรมหรือเปล่า
แต่ข้านึกยังไงมันก็นึกไม่ออกหรอกเว้ย สงสัยว่าข้าเนี่ยมันจะแก่มากแล้วหรอมั้งไอ้ความจำอะไรนั่นมันก็แย่เต็มทีละ
อะไรแก่ที่ไหนโอ้ดูสิเนี่ยสาวๆทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยป้าอย่าพูดลงโทษตัวเองอย่างนั้นสิจ๊ะ นี่ป้ายังไงยังไงอะนะป้าก็ต้องนึกให้ออกนะ นึกไป เพราะถ้าหากว่าป้านึกไม่ออกอะแล้วคุณสจีหาเจอก่อนอะป้าคิดดูแล้วกันเรื่องมันจะเป็นยังไง จบแน่ๆ
คุณแม่คะ
แม่ลูกวัน ทำอะไรอย่างนี้ลูกแม่ตกใจหมดเลย
คุณแม่กำลังหาอะไรคะพินัยกรรมเนี่ยมันคงไม่ได้อยู่ในนี้หรอกค่ะ
แม่หายาจ้ะ
ยาอะไรคะทำไมไม่ให้ตันหยิบให้ล่ะคะคุณแม่
ยาแก้แพ้จ้ะ
คุณแม่เนี่ยทานไปทั่วเลยนะคะและยาเนี่ยหมดอายุหรือยังก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวทานเข้าไปเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะคะ
ไม่หมดหรอกลูกยังใช้ได้
แม่ไหนขอวันดูหน่อยสิคะ
อย่าดูเลยลูก แม่ทิ้งก็ได้อะ
คุณแม่เนี่ยคุณแม่คะวันหิวข้าวแล้วล่ะค่ะไปทานข้าวกันเถอะค่ะ
จ้ะจ้ะไปเถอะค่ะ ลูกวัน เดี๋ยวลูกวันไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ตามลงไปนะ
ค่ะนี่พี่ทำข้าวต้มของโปรดให้คุณอินนะคะหม้อเบ้อเริ่มเลยทำไมคุณอินไม่ชวนคุณทยามด้วยล่ะคะจะได้มาทานด้วยกัน
ถ้าเขาคิดจะมาเขาคงไม่ทานกับอินหรอกต้องทานกับสิริวัลมากกว่า
คุณอินคะ แล้วทำไมคุณอินไม่ลุกขึ้นมาสู้ล่ะคะ
เหนื่อยเปล่าเปล่าประโยชน์ด้วย
ถ้างั้นก็น่าจะชวนคุณทยานะมาช่วยกันหาพินัยกรรมเลยดีไหมคะ
ถ้าเขาคิดจะช่วยคงช่วยสิริวัลน่ะไม่มาก็ดีแล้วล่ะพี่กิ่งแก้วเดี๋ยวช่วยเอากระเป๋าเสื้อผ้าจากรถขึ้นมาด้วยนะ
คุณอินคะ แล้วคุณอินจะมาค้างเหรอคะ เครื่องปรุงเสร็จแล้วยังจ๊ะ
เสร็จแล้วข้ากำลังเตรียมอยู่เนี่ย เอ็งใช้มะนาวแทนน้ำส้มนะเฮ้ย คุณอินชอบ
เออใช่ใช่ใช่แหม ลืมได้ยังไง มะนาวมะนาว มะนาวหมดนะ
ก็ที่หลังบ้านมีออกเต็มต้นไปเก็บมาสิ
ไปเดี๋ยวนี้แหละ
เร็วๆเข้าแหมนางคนนี้ หิวเหรอคะข้าวต้มมีนะคะ
ฉันกินข้าวร่วมหม้อกับคนอื่นไม่ลงหรอกนะ
เรื่องราวหัวใจ